บ่ายวันนี้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.จะแถลงมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทต่อวัน โดยนายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสอท.บอกว่าที่ผ่านมาสอท.พยายามผลักดันให้ภาครัฐออกมาตรการต่างๆและมีหลายมาตรการที่รัฐบาลออกมาแล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายมาตรการที่สอบถามสมาชิกแล้วยังต้องการให้ภาครัฐมีมาตรการบรรเทาผลกระทบออกมาเพิ่มเติมอีก นายบรรลบวิตนากรรองประธานสอท.บอกว่าได้สอบถามสมาชิกในจังหวัดที่ปรับค่าจ้างขั้นต่ำรอบนี้ 70 จังหวัดเพื่อมาเป็นข้อมูลเสนอภาครัฐพบว่ามีสมาชิกที่ได้รับผลกระทบ พบว่ามีสมาชิกที่ได้รับผลกระทบกระจายอยู่เกือบทุกอุตสาหกรรมและแม้รัฐบาล พบว่ามีสมาชิกที่ได้รับผลกระทบกระจายอยู่เกือบทุกอุตสาหกรรมและแม้รัฐบาลจะออกมาตรการบรรเทาผลกระทบมาบ้างแล้วแต่ผู้ประกอบการต้องการให้รัฐบาลมีมาตรการเพิ่มเติมโดยเฉพาะการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างค่าแรงที่เพิ่มขึ้นเพื่อช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการที่ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นซึ่งหากรัฐบาลตัดสินใจใช้มาตรการจ่ายเงินส่วนต่างเชื่อว่าจะไม่ทำให้เสียงบประมาณเปล่าเพราะช่วย SME ได้จริงแต่ที่ผ่านมารัฐบาลยืนยันมาตลอดว่าไม่ใช้มาตรการนี้ รองประธานสอท.บอกว่าในการเจรจากับภาครัฐเพื่อกำหนดมาตรการชดเชยเงินส่วนต่างค่าแรงจะต้องหาแนวทางที่เป็นไปได้มากที่สุดเพราะหากภาคเอกชนยังยืนยันแนวทางเดิมก็อาจได้รับการปฏิเสธจากรัฐบาลอีกเบื้องต้นจึงอาจเสนอให้ปรับสัดส่วนเงินส่วนต่างที่ให้รัฐบาลจ่ายและช่วงเวลาที่ให้รัฐบาลจ่ายจากเดิมเสนอให้ปี 2556 รัฐจ่ายส่วนต่าง 75% ปี 2557 รัฐจ่ายส่วนต่าง 50% และปี 2558 รัฐจ่ายส่วนต่าง 25% เป็นต้น ทางด้านสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว.ได้เตรียมแนวทางช่วยเหลือ SME ที่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นค่าแรงโดยเน้นช่วยสาขาธุรกิจที่ได้รับผลกระทบมากเช่นเฟอร์นิเจอร์หวายผลิตพลอยเจียระไนผลิตเครื่องนุ่งห่มผลิตกระเป๋าหนังเฟอร์นิเจอร์ไม้และฟอกย้อมพิมพ์ลายผ้าธุรกิจโรงแรมรับเหมาก่อสร้างแบ่งเป็น3มาตรการคือมาตรการเพิ่มผลิตภาพจะสนับสนุนการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรโดยจัดให้มีแหล่งเงินทุนเพื่อสนับสนุนการปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงเครื่องจักรในรูปแบบการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเงื่อนไขพิเศษและการสนับสนุนค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยบางส่วน มาตรการลดต้นทุนจะจัดพื้นที่พิเศษเพื่อให้ผู้ประกอบการใช้ทรัพยากรที่จำเป็นในการทำธุรกิจร่วมกันโดยภาครัฐอำนวยความสะดวกและให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรและอาจจัดพื้นที่ให้ในนิคมอุตสาหกรรมรวมทั้งมีแนวทางลดต้นทุนในสถานประกอบการด้วยเช่นจัดให้มีระบบคลังสินค้ากลางและศูนย์กระจายสินค้า การพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อลดต้นทุนโลจิสติกส์และการลดค่าธรรมเนียมบริการภาครัฐ และมาตรการสุดท้ายคือมาตรการเพิ่มรายได้ จะให้ความช่วยเหลือด้านการตลาด เช่น ส่งเสริมให้ภาครัฐมีการจัดซื้อจัดจ้างกับ SME มากขึ้น การจัดพื้นที่ด้านการตลาดเพื่อส่งเสริมยอดขายให้กับ SME และการเชื่อมโยง SME กับกองทุนภาครัฐ ซึ่งหากเกิดการจ้างงานจะให้แรงงานเข้าร่วมโครงการของกองทุนตั้งตัวได้ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง และให้ SME เข้าร่วมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ด้วย